เนาะพอขาดหน้าพี่น้อง มึงพอขาดหน้า ขาดเบียงเรา วานเขาพี่น้องพอขาดหน้าเพิ่นสิวานเขา เฮ็ดเขาวานบ่ได้ดำปีนี่วานเอา
ใจคนเด้ออย่าเห็นค่าสำมาแลกคู่
น้ำมันลายพี่น้อง
อย่าใส่คำสัวดูถูก
พอพี่น้องพอ ละวานสิวานเขาแล้ว
คนที่ฮักอา
น้ำมันลายขาดเนี่ย
ย อู้แน่แม้ว่าไผ ฮักจริงอายอย่าเก่งแค่เรื่องเหยียบใจ อกน้องพอสิแตกตายย้อนคำอายจู ฮักที่ทุ่มเทไปก่อนภัยทั้งโลก ถืออายเล่นสกปรก หลอกทำร้ายกัน แอบให้เขายึดพื้นที่ใจ แอบทำร้ายหัวใจรายวันอยากสิหูน้องเป็นอีหยังในหัวใจอาย ผลสุดท้ายน้องเป็นได้แค่หมา แลกคู่ อยากสิหู อายเอามูลมาบ่เฮ็ดหัวใจ ทบทวนอีกครั้งแล้วให้หันมาฟังน้องไหม ว่าน้องเป็นไผ น้องเป็นผู้ใด ในใจของอาย น้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นไผในใจของอาย
ขาดหน้าหน่อยอยู่ไฮ่อยู่หน้า หน้าปางวานเอา ดำมันนั่นแหละวานเอาแล้วไว้
ฮักที่ทุ่มเทไปก่อนภัยทั้งโลก ถืออายเล่นสกปรก หลอกทำร้ายกัน แอบให้เขายึดพื้นที่ใจ แอบทำร้ายหัวใจรายวันอยากสิหูน้องเป็นอีหยังในหัวใจอาย ผลสุดท้ายน้องเป็นได้แค่หมา แลกคู่ อยากสิหู อายเอามู มาบ่เฮ็ดหัวใจ ทบทวนอีกครั้ง แล้วให้หันมาฟังน้องไหม ว่าน้องเป็นไผน้องเป็นผู้ใด ในใจของอาย
ไถนาพี่น้องบรรยากาศ
น้องเป็นผู้ใด ว่าน้องเป็นไผในใจของอาย
ไถนา โอ้คันหนึ่งพี่น้องอ่าต่อกัน อ่านี่ กาพี่น้องอยู่ไร่อยู่นา แตกหน้าแซงพี่น้อง พอไถนา
น้องกลาง